สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้พอดีผมได้ย่างมาเบิ่งนาเนาะครับผม และก็ได้เห็นความแตกต่างและก็ข้อเปรียบเทียบ ก็เลยเอามาบันทึกไว้ในคลิปของผม แล้วก็สิได้เว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟัง ทุ่งนาแห่งนี้นะครับ ก่อนเขาสิเฮ็ดนานี่ เขาได้พ่นยาฆ่าหญ้าชนิดรุนแรงครับ จนผมเหลียวเบิ่งนี่ หญ้านี่ตายเบิดครับ ไหม้ครับผม หลังจากนั้นเขาก็ไถกลบ ไถกลบแล้วก็หว่านข้าว แต่ว่าผมก็ได้สังเกตข้อเท็จจริงครับผม คือหญ้าที่เฮาฆ่าก่อนที่จะหว่านข้าวนั้น เขาก็ยังมีอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง และก็หลายคือเก่า ขึ้นหลายคือเก่า นี่ มันก็เลยเฮ็ดให้ผมได้ข้อเปรียบเทียบว่าสารเคมีที่เฮาเอาพ่นลงไปในนาครับผม เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหญ้าทางเถียงนาพุ้นนะ มันก็สิเป็นหญ้าอีกแบบหนึ่งเนาะครับผมเนี่ย อันนี้ก็เป็นหญ้าผือ ถึงเวลาเขาออกดอกเขาก็ยุบครับผม แล้วเขาก็จะไปเป็นปุ๋ยให้ข้าวเฮาคือเก่าครับผม บ่ต้องไปฆ่าเขาดอกครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอีกหญ้านะครับผมเนี่ย ก็สิเป็นหญ้า หญ้าชนิดนี้จะสูงกว่าข้าวครับผม ก็มีดอกครับผม จะต่างจากหญ้าผือครับผม เป็นหญ้าที่คนบ่ค่อยต้องการ แต่หญ้าผือนี่สิบ่มีปัญหากัน หญ้าผือที่ว่ามีดอกครับผม นี่เป็นจั่งซี้ครับผม ส่วนหญ้านี่เป็นหญ้านกเขาบ่ หรือหญ้าอิหยัง <laughs> ผมก็บ่ฮู้ครับ เป็นกอครับผมเนี่ย นี่ครับผม ขนาดทุ่งนาแห่งนี้นะ ใส่สารเคมีครับ ยาฆ่าหญ้า กับเอาหญ้าบ่อยู่ครับผม เพราะว่าปีนี้ฟ้าฝนมันดีครับ แล้วผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนาผมเนาะ ผมบ่ใส่อิหยัง เพราะผมบ่ได้ควบคุม บ่ได้กันหญ้าอิหยังเลยครับผม ผมปลูกแบบอินทรีย์แบบธรรมชาติ เคมีผมบ่ได้หัวซาครับผม ไป พาไปเบิ่ง ผมสิเปรียบเทียบให้เบิ่งเด้อครับ นี่นาท่งนี่เป็นนาที่เขาใส่สารเคมีในการฆ่าหญ้าแบบรุนแรงครับ ชนิดแบบคล้ายเฮาเผาไฟเลยล่ะครับ บ่ให้เหลือตอเลยครับ แต่ว่าหญ้าก็ยังเกิดคือเก่า แต่มาเบิ่งนาผมครับ อยู่ข้างกันนี่ครับผม นาผมตรงนี้คือปีนี้สิเฮ็ดยากแน่ เพราะว่าฝนมันตกดี เราเฮ็ดให้หญ้าเกิดครับผม มันบ่มีโอกาสเฮ็ดให้ดินแห้ง ข้าวก็เลยแตกกอบ่ดีครับผม แล้วก็มีหญ้าเกิดขึ้นหลาย แต่ก็มีข้าวแกมนำครับผม แต่ว่าหญ้าที่เกิดในนาผมนี่ครับผม สิเป็นพวกหญ้าผือครับผม ตอนนี้เขาก็ได้ออกดอกแล้ว เขาก็ สิยุบแล้วครับผม เขาสิไปเป็นปุ๋ยแล้วฮะ บางหม่องก็ได้ล้มไปแน่แล้วครับผม ล้มหลังจากนั้นข้าวผมก็สิได้ปุ๋ยจากหญ้าผือหมู่นี้แหละครับ ก็สิแตกกอ แล้วก็สิคลุมพื้นที่ ต่อไปบริเวณนี้ก็สิมีแต่ข้าวครับ เนี่ย เพราะว่าผมได้สังเกตมาแล้ว ผมบ่จำเป็นเลยต้องใส่สารเคมี ใส่ยาฆ่าหญ้าฮะ นี่ครับ งามครับผม อันบริเวณนี้น่ะ ผมปลูกปอเทืองเด้อครับผม ฮะ ข้าวผมก็เลยงาม และผมก็ได้เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แล้วก็ได้เปรียบเทียบกันว่า ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นเนาะ ว่าเฮาบ่จำเป็นต้องใส่สารเคมีหยังเลยครับ ใส่ธรรมชาติล้วนๆ ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยจากปอเทือง หญ้าผือเกิด มีแต่หญ้าผือครับ บ่มีหญ้าแนวอื่นแกมครับ ซึ่งหญ้าชนิดนี้เป็นหญ้า คือเป็นปุ๋ยครับ ปุ๋ยที่สิให้ข้าวของเฮานี่ได้เจริญเติบโตแล้วก็ออกหมากออกผล โดยที่ผมบ่จำเป็นต้องเอาปุ๋ยเคมีมาใส่อีกเลยครับผม อันนี้ขนาดบ่ใส่เคมีนะครับ อันในจุดที่เขียวๆ นี่คือ มันเป็นน้ำขังเนาะ มันเป็นบวก มันก็สิงามครับผม ส่วนจุดที่มีหญ้าฮกๆ นี่ มันสิเป็นหม่องที่ดินเป็นดอนเป็นน้ำบ่ถึงนะครับ หญ้าก็เลยเกิดครับผม และผมก็ได้เอามาฝากพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ได้ให้เบิ่งแล้วก็ชมนำกัน ก็ซอยกันพัฒนาเรื่องข้าวอินทรีย์ต่อไปเนาะครับผม บ่ต้องวิตกกังวลเรื่องหญ้าอีกต่อไปครับ แล้วก็สวัสดีครับ